สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เกิดในวันพุธนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับประจำเดือนมิถุนาที่กำลังจะมาถึงนะครับ เราลองมาเช็คกันดูนิดนึงนะครับว่าในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการงานสุขภาพ รวมไปถึงความรักเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยสำหรับวันพุธเนี่ยมีดวงเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราลองมาดูใบแรกกันเลยครับไพ่การเงินนะครับ โอ้โหการเงินก็ ดูแล้วค่อนข้างดีเลยนะครับตกอัศวินนะครับถือไม้นะครับความเป็นอัศวินเนี่ยไพ่ก็ มีกำลังที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึง ในเรื่องของพื้นฐานการเงินช่วงมิถุนายนเนี่ย สำหรับวันพุธเชื่อได้ว่าไม่ลำบากนะครับก็ยังเอาตัวรอดได้ถึงคนที่ มีปัญหาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ วันพุธเนี่ยถ้าตกอย่างเงี้ยจะเป็นคนหนึ่งที่ หาเงินเก่งนะครับหรือช่วงเนี้ยอาจจะ สร้างโอกาสในวิกฤตได้นะครับจริงๆแล้วช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะลำบากในเรื่องของทั้งงานทั้งเงินนะครับทุกๆคนเนี่ยหลายๆคนเลยก็คงจะลำบากอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ก็บอกได้ว่าพื้นฐานของวันพุธช่วงเดือนนี้นะครับถ้ามันลำบากมาก่อนหน้าก็จะคลี่คลายนะครับ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ยังมีกินมีใช้ได้ยังไม่ขาดมือนะครับอาจจะมีรายได้ใหม่ๆนะครับไหลเข้ามาในมือด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับก็ถือว่าการเงินยังมีความเข้มแข็งอยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับทีนี้เรามาดูไพ่การงานกันบ้าง เนี่ยชัดเจนนะครับ ไพ่ก็ดีทั้งสองใบเลยนะครับ อ่าเป็นเด็กถือเหรียญหรืออ่าเพลถือเหรียญนะครับก็ถือว่า ดีครับแหมถ้าเกิดสองใบที่สลับกันนี่จะชัดเจนมากกว่านี้นะครับเพราะว่าไพ่ไม้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการงานเหรียญก็เงินนะครับแต่อันนี้ ไพ่งานมาตกเงินนะครับก็ถือว่างานที่ทำมันก็ทำให้ได้เงินนะครับแล้วก็ดูแล้วงานนะครับก็อย่างที่บอกว่าเดือนนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังลำบากหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการงานอยู่นะครับแต่วันพุธเอาตัวรอดได้กับการงานนะครับเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะครับงานก็มีโอกาสจะขยับขยายได้บ้างเล็กน้อยในช่วงเดือนนี้นะครับแต่โดยรวมยังมีความราบรื่นอยู่ยังมีความมั่นคงอยู่นะครับคนที่ตกงานขออย่างเดียวไม่เลือกงานมีโอกาสที่จะได้งานนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูความรักกันบ้าง Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune ก็เป็นกงล้อมหาลาภความเปลี่ยนแปลงที่ ไม่แน่นอนนะครับในบางครั้งนะครับกงล้อมหาลาภเนี่ยก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่น่าจะดีขึ้นนะครับ Wheel of Fortune เนี่ยถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานครอบครัวเนี่ยผมว่าเดือนนี้ก็ยังดูแล้วไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นนะครับก็ยังครองคู่กันไปตามปกติสุขนะครับอันนี้จะให้ผลดีกับคนที่มีปัญหานะครับน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับหรือคนที่ยังไม่มีคู่นะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับหรืออาจจะมีใครสักคนนะครับเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับก็ถือว่า เรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวก็ยังดีอยู่นะครับให้ผลดีกับคนที่มีปัญหาอยู่ในช่วงนี้เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ ความเปลี่ยนแปลงและไพ่ Wheel of Fortune บอกเป็นกงล้อมหาลาภนะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานในเรื่องของครอบครัวหรือความรักก็ยังดีอยู่ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูสุขภาพกันบ้างโอ้โห อัศวินขึ้นคู่เลยนะครับแม่ถ้าถ้าถ้าเหรียญเนี่ยไปตก จะยิ่งมีเงินใหญ่เลยแต่ไม่เป็นไรครับอัศวินไม้นี่ก็ถือว่าไม่ลำบากแล้วแล้วก็ มีกินมีใช้ได้อย่างสบายแล้วนะครับแต่พอมาตกเหรียญเนี่ยในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเชื่อว่า ก็ ดูแล้วอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทางไม่มีนะครับสุขภาพก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับคนที่ มีโรคภัย ประจำตัวอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะปรับตัวดีขึ้นได้นะครับแต่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเช่นเดียวกันนะครับแต่ไพ่ดีทั้งหมดอย่างนี้นะครับก็ต้องไม่ประมาทนะครับอย่าลืมว่านี่เป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวงนะครับเรายังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับแต่อันนี้ออกมาก็เป็นหนึ่งเกณฑ์ที่บอกเราได้แล้วว่าเดือนนี้มันจะเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามานะครับถึงจะมีปัญหาในเรื่องดวงอันอื่นแต่อันนี้มันก็จะเป็นหนึ่งดวงที่มาเสริมดวงเราให้ มันดีขึ้นนะครับแต่ต้องไม่ประมาทอย่างที่ผมบอกต้องไม่ประมาทนะครับไม่ใช่ว่าเห็นดีก็ใช้เงินอย่างไม่ระมัดระวังเลยนะครับบางทีดวงที่เป็นราศีหรือว่าเดือนเกิดปีเกิดมันอาจจะตกไม่ดีในช่วงนี้นะครับมันก็มาดึงกำลังของเรื่องการเงินลงไปนะครับก็ลองไปดูให้ครอบคลุมก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธนะครับมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีนี้นะครับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ